ค่ะ จากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ระบาดหนักในช่วงเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะคะ จะมีการเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากโควิดระลอกใหม่ไหมนะคะ เรามาฟังกันค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ช่อง Kanda Mashare ด้วยค่ะ กระทรวงการคลังชงเราไม่ทิ้งกันเวอร์ชั่นใหม่ รายละเอียดเป็นอย่างไรนะคะ เรามาฟังกันค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Kanda Mashare ด้วยนะคะ ประชาชนชาวไทยหลายๆคนนะคะ คงจะคิดถึงโครงการเราไม่ทิ้งกันรอบสองแน่นอนค่ะ ลืมช่วยแสดงความคิดเห็นใต้คลิปนี้ด้วยนะคะ กับแผนการเยียวยาโควิดระลอกใหม่ เราไม่ทิ้งกันระลอกใหม่ที่นำเสนอนายกรัฐมนตรี วงเงินจ่ายไม่เกิน สี่พัน บาท ระยะเวลา สอง เดือน แหล่งข่าวจากกระทรวงการคลังนะคะ มาตรการที่กระทรวงการคลังเสนอให้เยียวยาประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ระลอกใหม่ กับโครงการเราไม่ทิ้งกันที่ให้ไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ปัจจุบันยังมีวงเงินที่สามารถให้กู้ได้ ในพระราชกำหนดให้อำนาจกระทรวงการคลังกู้เพิ่ม เพื่อแก้ไขปัญหาจากผู้ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า และช่วยฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า ระลอกใหม่และการล็อกดาวน์ เหลืออยู่ประมาณ สองแสนล้านบาท อย่างไรก็ตามนะคะ การเยียวยารอบนี้ต้องนำเสนอสู่คณะรัฐมนตรีและนายกรัฐมนตรีพิจารณาว่าจะทำโครงการเราไม่ทิ้งกันเวอร์ชั่นใหม่อีกหรือไม่ และเยียวยาเท่าไหร่ และจำนวนเงินที่เยียวยาพอไหม เพียงพอต่อการจัดทำโครงการเพื่อเยียวยาให้พี่น้องชาวไทยหรือไม่ ก็ตามนะคะ เราต้องรอกระทรวงการคลังนำเสนอต่อคณะรัฐมนตรีและนายกรัฐมนตรีต่อไป ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากประชาชาติธุรกิจค่ะ ถ้ามีข่าวว่ามีการเยียวยาเราไม่ทิ้งกันระลอกใหม่นะคะ ทางช่อง Kanda Mashare จะนำเสนอให้พี่น้องชาวไทยได้รับฟังกันค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับข่าวสารดีๆจากทางช่อง Kanda Mashare ด้วยนะคะ